คำนิยามของคุณนะคะ แม่หมอไปเจอศัพท์มาเนาะ ตัวจี๊ด ตัวตึงอะไรแบบเนี้ย แม่หมออยากรู้ว่าคนที่เข้ามาชมวันนี้ คุณมีพลังงานแบบไหน สิ่งดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะ โอเค ดูเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปอินอะไรมันมาก เจ็ดเหรียญ ไม่ใช่ตัวจี๊ด ไม่ใช่ตัวตึงครับ ผู้สังเกตการณ์ครับผม เป็นคนที่เก็บข้อมูลรายละเอียดเป๊ะมากนะ เป็นคนที่ฉันรู้แต่ฉันไม่พูด ฉันรอให้มั่นใจก่อน เขาเรียกอะไรนะ พระช้าช้าได้พระเล่มงามโบราณไปปะ แต่จะเป็นคนแบบนั้นจริงๆ อะไรในชีวิตจะไม่ได้มาง่ายหรอก จะไม่ได้มาเร็วอย่างชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่จะได้ของดี อือฮึ แล้วก็จะเป็นคนที่เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียได้ดีมาก เป็นคนที่มีกึ๋นในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็รู้จังหวะเวลาที่เหมาะสม เป็นคนมีเซนส์เรื่องเวลาที่เหมาะสมอะ ที่แบบ เออ เวลานี้ควรทำสิ่งนี้ เวลานั้นควรทำสิ่งนั้น แต่คุณไม่ใช่เป็นคนที่ไปบอกคนอื่นว่า เธอต้องทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ สิ่งไหน ไม่ใช่ แต่คุณจะเก็บข้อมูล เปรียบเทียบ อ๋อ สังเกตการดูจากคนนู้น เรียนรู้ เรียนรู้จากผู้คน อ๋อ เขาทำแบบนั้นแล้วมันไม่ work ทำแบบนี้แล้วมันโอเค คุณเก็บสถิติ นักเก็บสถิติแห่งชาตินะคะ อือหือ มาเลยใบที่หนึ่ง อืม จริง แล้วใบที่สองจะเป็นคนอีกฉายาหนึ่งสำหรับคุณก็คือ อ่า ดีไปหมดทุกสิ่ง ดีไปหมดทุกอย่าง ไม่รู้จะตัดสินใจอะไร ชีวิตเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะเจอการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญหลายๆรอบ แล้วไอ้การตัดสินใจครั้งสำคัญไม่ใช่ตัดสินใจแล้วมันจะผิดพลาดนะ คือมันดีทั้งสองฝั่ง มันดีทั้งสองฝ่าย เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังเสียงคนรอบข้าง แถวบ้านเรียกดื้อ คนรอบตัวอาจจะบอกว่าคุณดื้อ คนรอบตัวอาจจะบอกว่าคุณแบบ มีโลกส่วนตัวสูง แต่จริงๆแล้วคุณกำลังฟังเสียงหัวใจตัวเอง เวลาคุณจะคิดจะตัดสินใจทำอะไร คุณมักจะเก็บข้อมูลมาในระดับหนึ่งแล้วมาตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่มันมีข้อเสียอยู่นิดนึง บางครั้งมันใช้เวลาในการตัดสินใจนานเกินไป แต่แม่หมอจะพูดเลยว่า คุณควรมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก็บข้อมูลมาดีมากๆ ถ้าคุณเป็นพลังงานอย่างนี้ แล้วถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรแบบเนี้ย ชิลๆไปเลย เพราะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจด้านไหน มันจะเป็นด้านที่ถูกต้องเสมอ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะต่อให้คุณตัดสินใจไปแล้วมันยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คิด คุณมีสติปัญญาแล้วมีวิสัยทัศน์มากๆที่จะไปเลือกใหม่เอาในอนาคตได้ เนี่ยแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ High Priestess ค่ะ อ่า เป็นพ่อหมอแม่หมอแน่ๆ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของเซนส์ มีเสน่ห์ คงแก่เรียน แถวบ้านเรียกอะไรนะ ศาสตราจารย์ อืม แฮร์รี่พอตเตอร์ อะไรประมาณนั้นน่ะ เป็นคนที่มีนักเวท เป็นคนที่จำเก่ง จำแม่น เซนส์ดี สัญชาตญาณดี มีจิตวิทยา เผลอๆอ่านคนออก รู้ความลับในใจคนเยอะ อือฮึ ประมาณนั้น